เหมือนตอนเราเข้ามาใหม่ๆอะค่ะนะปูเป็นก่อนที่ปูจะมาเปิดคอร์สก่อนที่จะมารู้จิตรู้ใจลูกศิษย์แล้วก็ทุกคนที่เข้ามานะ เฮ้ยไม่มีคนดูเราเลย สามสิบวันไปแล้วก็ยังเป็นหลักหน่วยเข้าเข้าออกออกเขาไม่ดูเราเลยนะคะเขาไม่ดูเรานะคะเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงนะแล้วแล้วคนที่เขาช่องโตๆดังๆที่เขาออกมาไลฟ์สดกันทุกวันมีวินัยกันเขาเข้ามาเป็นปีแล้วอะนะคะเดี๋ยวนี้เอาจริงนะนะคะเออผู้ติดตามเป็นแสนเดี๋ยวนี้เข้าไปดูบางห้องอะเฮ้ยคนดูแค่ยี่สิบคนเป็นไปได้ยังไงอะเพราะเราก็ต้องคิดว่าคนดูเขาต้องเป็นร้อยถูกปะเนอะเราก็คิดสละตะว่าแบบโอ้ยเราลองเข้าไปดูดิเออพี่คนนี้เราเป็นไอดอลเราเลยนะคะผู้ติดตามแสนกว่าเราลองเข้าไปดูเขาหน่อยสิไปให้กำลังใจเขาวันนี้เป็นยังไงเฮ้ยดูจะจบไลฟ์อะคนดูสิบเก้าคนยี่สิบคน เฮ้ยเรามีกำลังใจขึ้นบ้างปะเรามีกำลังใจขึ้นบ้างปะนะยายจอยสวีเดนมาแล้วคิดถึงยายจอยจังเลยจ้ะสวีเดนหนาวไหมจ๊ะขอบคุณสำหรับปฏิทินค่ะเรามีกำลังใจขึ้นไหมเพราะอะไรผู้ติดตามเราอะค่ะต้องเข้าใจด้วยนะ ผู้ติดตามที่เราไปได้มาค่ะนะ อาจจะไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเราคือเหมือนเราไปตามเพื่อนเนาะไปตามเพื่อนไปรับเพื่อนไปแอดเพื่อนนะคะนะแล้วเพื่อน